วันนี้เราจะมาพูดถึงรวยแบบคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าคนรวยหรือผู้คนที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้มีเป็นจำนวนน้อย เพราะฉะนั้นเขาก็เปรียบเทียบเป็นเหมือนคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นอาจจะเทียบเป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นคนจน ก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ทีนี้คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยเขาทำยังไงเขาถึงสามารถประสบความสำเร็จ หรือทำให้ตัวเองสามารถก้าวไปถึงเป้าหมายเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถพัฒนาศักยภาพ กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าเปลี่ยนแปลงตนตนเองจนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เราลองมาดูนะคะว่าแนวคิดของพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง เขาคิดว่าอย่าให้คนอื่นมาสร้างขีดจำกัดให้กับเขา เมื่อเขาคิดที่จะทำอะไร เขาจะพยายามไม่ให้ใครมาทำให้เขาขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอันขาด เขาจะทำและก็ทำจนมันประสบความสำเร็จค่ะ เขาสามารถที่จะทำได้เกินเป้า เขาเรียกว่าทำเกินขีดจำกัดของของตนเองแบบไม่น่าเชื่อ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพยายาม ถ้ามีความพยายามก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้ค่ะ ข้อที่สอง เขาคิดว่าเงินซื้อชีวิตที่ต้องการได้ มันไม่แปลกใจที่ทำไมคนรวยถึงดูมีชีวิตที่สะดวกสบาย ดูเขามีความสุข เพราะว่าเขาใช้เงินนั่นแหละค่ะ ซื้อชีวิตในแบบที่เขาต้องการได้ ถึงเงินจะซื้อทุกอย่าง ถึงจะซื้อได้ทุกอย่าง แต่บางคนอาจจะคิดว่าเงินไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่จะต้องซื้อได้ทุกอย่าง แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคนมีเงินยังไงก็ดีกว่าไม่มีเงินแน่นอนค่ะ ข้อที่สาม คนหาเงินเก่งจะมีอยู่สามข้อดังนี้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งคือมีความฉลาด สิ่งที่คนรวยอ่ะมักจะมีก็คือเขาฉลาด คนหาเงินเก่งจะศึกษาหาความรู้ให้ทันโลกอยู่เสมอ ถ้าเราไม่หาความรู้แล้วเราจะฉลาดได้ยังไงล่ะคะ ข้อที่สอง เขาจะมีความกล้า ถ้าหากว่ามีความรู้แต่ขาดความกล้า ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ ก็สิ่งที่มีอยู่ในสมองก็ไม่สามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้เลยค่ะ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ตาม และข้อที่สาม เขามีความขยัน ก็คือเขาขยันสามารถหาเงินได้เป็นจำนวนมากด้วยเวลาอันรวดเร็ว เพราะเขาสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง ทำแบบสม่ำเสมอ คำว่าขยันในที่นี้คือยืนระยะเวลาได้นาน บางคนทำอะไรแป๊บๆ พอไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ได้เป้าไม่ได้ยอดไม่ได้เงินตามที่หวัง บางคนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนก็น่าจะล้มเลิกโปรเจกต์นั้นไปแล้ว แต่ว่าคนรวยเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เขายืนระยะเวลาในการทำอะไรบางอย่าง เป็นเวลานานจนเขาประสบความสำเร็จค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ คุณมีได้ทั้งเงินแล้วก็เวลา เมื่อเราโตขึ้นแล้วก็ทำงาน เราจะสามารถมีเงิน แต่บางคนคิดว่าพอมีเงินก็จะไม่ค่อยมีเวลา อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราสามารถมีได้ทั้งสองอย่างเลย เพียงแต่ว่าเราจะต้องยอมที่จะแลกระยะเวลาหนึ่งในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่ามันจะเหนื่อย เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเงินจำนวนหนึ่งที่ที่ต่อไปเงินจะทำงานแทนเราค่ะ ซึ่งในยุคนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่สามารถให้เงินมาทำงานแทนเราได้ ครูเก๋ยกตัวอย่างใกล้ตัวที่มันง่ายๆมากเลยค่ะ อย่างครูเก๋มาทำพอดแคสต์เนี่ย สามารถที่จะต่อให้ครูเก๋นอนหลับเงินก็ยังเข้า เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่เขาเรียกว่า passive income ซึ่งเอ่อเศรษฐีเขาก็ทำแบบนี้แหละค่ะ แต่เขาอาจจะมีช่องทางอื่นๆ ที่อาจจะไม่ใช่ในส่วนของพอดแคสต์ เขาอาจจะเอาเงินไปลงทุน อาจจะไปซื้อหุ้น หรืออาจจะไปทำในสิ่งที่เขาได้พิจารณาความเสี่ยง และก็ได้ใช้ความสามารถของเขาในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เงินของเขาทำงานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ให้เลือกทำในสิ่งที่ชอบ เพราะว่าสิ่งที่ชอบนี่แหละค่ะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้สามารถทำอย่างอื่น หรือว่าทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็จะทำให้เรามีไฟในการทำงาน เหมือนครูเก๋ทำพอดแคสต์ เอาตรงนะไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือ หรือรู้สึกเบื่อเลย รู้สึกสนุกด้วยซ้ำในการที่เราสามารถแบ่งปันในสิ่งที่เราทราบในสิ่งที่เรารู้เพื่อให้ทุกคนน่ะได้มีความรู้หรือว่ามีแรงบันดาลใจหรือว่ามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพราะครูเก๋ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือ แล้วก่อนหน้านั้นหนังสือบางเล่มมันก็ราคาค่อนข้างสูง เราก็อาศัยจากการฟังพอดแคสต์แบบนี้ ทำให้เราเองก็มีความคิดสามารถพัฒนาตนเองได้มาจนถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่หก จงเพิ่มรายได้แล้วก็ไม่ลดความต้องการ คนทั่วไปอยากจะได้อะไรในสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขานิยมชมชอบก็คือเขาจะไปลดรายจ่าย เพราะว่าเขาก็จะเลือกในสิ่งที่ยังไม่จำเป็นที่สุดออกไปก่อน อาจจะลิสต์รายการมาว่ามีสิบรายการที่อยากจะได้ แต่ว่าพอไปดูแล้วมันอาจจะสำคัญหรือว่าจำเป็นเพียงแค่สองหรือสามอย่าง ถ้าแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตัดรายในสิ่งที่มันไม่จำเป็นหรือยังไม่ต้องซื้อตอนนี้ออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้มีเงินเหลือไปซื้ออีกอย่างหนึ่งที่ต้องการ จริงๆแล้วอะเศรษฐีเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ เขาอยากได้ในสิบรายการนั้น สิ่งที่เขาจะทำคือ ฉันจะเพิ่มเงินหรือว่าเพิ่มรายได้ยังไง เพื่อให้ฉันสามารถซื้อได้ทั้งสิบรายการโดยที่ไม่ต้องไปลดรายจ่ายในส่วนอื่น เห็นไหมคะ แค่การถามคำถามมันก็แตกต่างกันแล้วนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้โอ้โหทุกคนคิดอะไรไว้ในใจอยากซื้อสักสิบรายการแล้วจะไปซื้อเลยนะ อันนี้แค่เปรียบเทียบให้ฟังว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยเขาคิดแบบนี้ ซึ่งบางทีมันก็แตกต่างจากในสิ่งที่เราคิดใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด เลือกงานที่ขายคุณค่า ไม่ใช่ขายเวลา อันนี้เหมาะกับคนที่อยากมีเงินมากเลยนะคะ ถ้าคุณเอาแต่ทำงานตามเวลา เข้าตอนเช้าตอนเย็นเลิกงาน คุณก็จะมีรายได้นิ่งอยู่แค่นั้นแหละค่ะ สมมุติว่าเดือนนึงต้องได้ หมื่นห้าพัน พอสิ้นเดือนมาคุณก็จะได้เงินอยู่แค่นั้น ลองเปลี่ยนค่ะ ลองเอาเวลาว่างไปช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับผู้คนไปหาอย่างอื่นทำเพิ่ม ไปทำอะไรเสริมเพื่อที่จะให้เรามีรายได้ในกระเป๋าอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีก ยิ่งถ้าใครสนใจที่อยากจะทำพอดแคสต์ สามารถพิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวครูเก๋จะสอนให้ค่ะว่าทำยังไงคุณเองก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่แปด จงมีวินัย วินัยก็คือสิ่งที่จะทำให้คุณทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าถ้าเราขาดวินัยทำบ้างไม่ทำบ้าง ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จได้ยาก เพราะฉะนั้นจะจะเห็นเลยนะคะว่าเศรษฐีระดับโลกหรือคนที่ประสบความสำเร็จทุกคน เขามีวินัยและเขาทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อที่เก้า การเลือกคบคน อ่า อันนี้ก็สำคัญมาก เพราะว่าเราอาจจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบเสมอ ดังนั้นเราอยากจะเป็นคนแบบไหนให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมหรืออยู่ในคนที่มีนิสัยแบบนั้นค่ะ แล้วเราจะนำพาคนเหล่านั้นอาจจะนำพาเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หรือว่าดึงดูดให้เราอ่ะอยากที่จะเก่งอยากที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเหมือนเขา ซึ่งเรื่องนี้ครูเก๋ว่าจริงมากๆเลยค่ะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบ สิ่งที่สำคัญกว่าการหาเงินเก่ง คือจะต้องฉลาดใช้เงินด้วย ยุคนี้มิจฉาชีพก็เยอะ เรื่องเงินที่จะโดนดูดไปบ้างแหละ โดนโกงไปบ้างแหละ การที่เราขาดความรู้หรือว่าขาดทักษะในการใช้เงิน อาจจะทำให้โดนหลอกได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้วิธีการบริหารในการจัดการเงิน แม้แต่การนำเงินไปลงทุนก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงให้ดีซะก่อนนะคะ เพราะว่าเงินเรากว่าจะหามาได้บางทีมันก็หามาได้ยาก แต่บางทีเวลาที่คุณโดนโกง หรือว่าละลายหายไปในพริบตาเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่จะทำให้คุณเสียดายเป็นอย่างมาก แล้วก็บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องโชคร้าย แล้วก็ไม่อยากที่จะลงทุนหรือไม่อยากที่จะหาเงินเลย ซึ่งอย่าให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครเลยนะคะ เราก็จะต้องมีวิธีการศึกษาว่าเราจะฉลาดทางการเงินยังไงได้บ้างนั่นเองค่ะ ก็ครูเก๋ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามกันมาโดยตลอด และครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้ทุกๆวันเลยค่ะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน ต้องขออภัยหากมีเสียงฝนหรือเสียงฟ้าร้องแทรกเข้าไปในคลิปนะคะ เพราะว่าตอนที่กำลังตอนที่กำลังอัดพอดแคสต์อันนี้อยู่ก็พอฝนตกอยู่พอดีค่ะ เห็นไหมคะการทำพอดแคสต์มันดีนะคะ มันสามารถที่จะทำตอนไหนก็ได้ในตอนที่คุณว่าง แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็จะปล่อยให้คลิปมันรันไป แล้วเงินก็จะเข้าบัญชีของคุณ เขาเรียกว่าคุณสามารถหารายได้แม้กระทั่งตอนหลับค่ะ และถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้วิธีการทำพอดแคสต์ คุณสามารถพิมพ์คำว่าพร้อมเรียนรู้เอาไว้ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ